จาตุพุทธปาทันเจวะมหากัสสปะเทโร จาสุวรรณพิงคารัญจาจะปุราภาจาโร
กราบนมัสการพระเดชพระคุณเจ้าคณะจังหวัดสกลนครธรรมยุทธเจ้าอาวาสวัดป่าสุทาวาส พระราชวิสุทธินายก เรียนรองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร ท่านชานนท์วาสิกสิริ ข้าพเจ้าแพทย์หญิงธีรารัตน์พลราชม ผู้อำนวยการโรงพยาบาลกุสุมาน โรงพยาบาลกุสุมานได้เปิดให้บริการเมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบหก เมื่อแรกเป็นโรงพยาบาลขนาด สิบ เตียง ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด พระราชมงคลนายกเมื่อครั้งยังเป็นพระครูพิสารปัญโยภาสหรือหลวงตาคำดีปัญโยภาโส พร้อมด้วยคณะศิษยานุศิษย์ ร่วมกันจัดหาทุน สร้างอาคารปุญโญภาส ซึ่งเป็นอาคารผู้ป่วยในขนาด สามสิบ เตียง ปัจจุบันอาคารดังกล่าวได้ถูกใช้เป็นอาคารสำหรับผู้ป่วยใน ในปีพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยห้าสิบหก พระราชวิสุทธินายกได้จัดสร้างอาคารแพทย์แผนไทย รัชมงคลนายก เนื่องในโอกาสครบรอบ แปดสิบหก ปีชาตกาล พระเดชพระคุณหลวงตาคำดีปัญโยภาโส เพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งคุณงามความดี และเป็นสถานพยาบาลแพทย์แผนไทยสำหรับประชาชนชาวอำเภอกุสุมานและอำเภอใกล้เคียง เนื่องในโอกาสที่โรงพยาบาลกุสุมานจะเปิดให้บริการครบ สี่สิบ ปี ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก และในโอกาสครบรอบ เก้าสิบหก ปี ชาตกาลหลวงตาคำดีปัญโยภาโส คณะศิษยานุศิษย์หลวงตาคำดีปัญโยภาโส วัดมัชฌิมวาส บ้านหนองหอย ตำบลกุสุมาน อำเภอกุสุมาน จังหวัดสกลนคร และพระราชวิสุทธินายก ได้จัดงานผ้าป่าสามัคคี เพื่อจัดสร้างอาคารทันตกรรมปุญโญภาพ สำหรับให้บริการทางทันตกรรม แก่ประชาชน จึงเป็นที่มาของการวางศิลาฤกษ์ในวันนี้ อาคารทันตกรรมหลังนี้เป็นอาคารสองชั้น มีขนาดกว้าง สิบ เมตร ยาว ยี่สิบห้า เมตร คาดว่าจะแล้วเสร็จและเปิดให้บริการในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งจะสามารถเพิ่มศักยภาพในการให้บริการทันตกรรม แก่ประชาชนชาวอำเภอกุสุมานและอำเภอใกล้เคียง ในนามผู้จัดงานขอกราบนมัสการขอบพระคุณเจ้าคณะจังหวัดสกลนครธรรมยุทธ เจ้าอาวาสวัดป่าสุทาวาส ขอกราบขอบพระคุณท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีวางศิลาฤกษ์อาคารทันตกรรมปุญโญภาส พร้อมทั้งขอขอบพระคุณหัวหน้าส่วนราชการทุกภาคส่วน และผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้ ตลอดจนผู้ที่มี จิตศรัทธาร่วมบริจาคปัจจัยจากส่วนราชการห้างร้านต่างๆและประชาชนผู้มีจิตศรัทธาทั้งในอำเภอกุสุมานในจังหวัดสกลนครและทั่วประเทศ
ว่า เจ้าเขา เจ้าน้ำ เจ้าท่า ได้เสวยแล้ว ข้าพเจ้า ขอส่วนที่เหลือ ผลหมากรากไม้ อาหารหวานคาว ไปบริโภค เพื่อให้เกิด ความสิริมงคล ความสวัสดีความมีโชค ความมีลาภ หายจากโรค หายจากภัย ทั้งปวง เทิน ตรวนาหาเนเคหะ วัตถุมิเข ต ภุมาชยันตุเทว